สวัสดีค่ะมาพบกับน้องขนมจีนได้เลยนะคะ จากร้าน bunnyhelpsme ค่ะ วันนี้จะมา เช็ค แชร์ให้พี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทุกท่านได้ชมการแต่งหน้าสไตล์เด็กค่ะ นะคะ เราก็จะมีของคาเมลอนที่คุณแม่ซื้อให้ ตัวนี้มีชื่ออยู่ว่า Camelon Professional Makeup Collection ค่ะ อันนี้นะคะซื้อจากอเมริกาในเมืองไทยไม่มีนะคะ หาซื้อได้ยาก และจะ ครีม กินมาเช่ครีมและกินมาเช่ BB นะคะ ตอนนี้ในร้านหนูก็มีตอนนี้ BB ในร้านหนูก็มีตอนนี้นะคะสำหรับคนที่แพ้ง่ายเลยค่ะ คนแพ้ง่าย ตอนนี้ทำมาจากน้ำเมือกหอยทากนะคะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มการแต่งหน้าเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะลงที่ครีมตัวนี้นะคะ เพื่อให้ลิปสติกทนได้นานค่ะ เกลี่ยไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็จะลงที่ BB นะคะ ใช้นิดเดียวก็พอนะคะ อันนี้จะเกลี่ยได้เนียนนะคะ เนียนมากด้วยสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะคะ ค่ะเมื่อลง BB เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงที่แป้งของอีซูรี่ร้านหนูก็มีนะคะ ร้าน bunnyhelpsme ค่ะ เราถ้าเราไม่มีที่ปัดเราก็เทใส่แล้วก็เอาแปรงได้นะคะ ค่ะเมื่อลงแป้งเสร็จนะคะ ก็จะลงที่การทาตานะคะ วันนี้ใส่เสื้อหวานแหววก็จะทาสีฟ้า หรือสีชมพูโทนที่มันอ่อนๆได้นะคะ ก็หนูก็อยากลงสีฟ้าก็ลงสีฟ้ามันเป็นสีที่อ่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้อง ลง สีขาวเป็นบีบีรองพื้นตาก่อนนะคะ ค่ะเมื่อลงบีบีรองพื้นตาเสร็จเราก็จะลงที่สีเข้มก่อนนะคะ ด้วยแปรงเล็กๆนี้ เบอร์ M025 นะคะ สีที่จะลงสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นสีตัวนี้ค่ะ Blue เมื่อลงสีเข้มเสร็จเราก็ จะลง ที่สีฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นของ Make Up For Ever นะคะ พอทาเสร็จเราก็จะเกลี่ยด้วยนิ้วมือของเราเองนะคะ เกลี่ยให้สีมันเท่ากันค่ะ ค่ะเมื่อเกลี่ยเสร็จสีเราเข้มเกินเราไม่ชอบก็จะลงสีขาวที่เป็นรองพื้นนะคะ เมื่อมันเลอะมาตรงนี้นะคะเราก็ใช้นิ้วก้อยเกลี่ย ค่ะแล้วก็ทาตาเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะลงที่แก้มนะคะ แก้ม เราจะลง เป็นสีอ่อนๆนะคะคือสีชมพูอ่อนถ้ามันเข้มเกินเราก็ลงแป้งทับ ที่แก้มนะคะ สังเกตนะคะว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้เพราะ ผงของมันนะคะจะติดแล้วจะทำให้สีมันเข้มเกินนะคะ เราต้องยิ้มก่อนค่ะทาตรงโหนกแก้ม ค่ะแก้มก็สิ้นเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ทีนี้เราก็จะลงลิปนะคะ ลิปต้องเป็นสีชมพูหรือสีแดงก็ได้นะคะ ก็จะเป็น สีนี้นะคะ โดยการใช้แปรงของ Dior นะคะ ค่ะ เมื่อทาเสร็จเราก็จะลงที่ลิปกลอสนะคะ เพื่อไม่ให้ปากแตกนะคะ เพราะส่วนมากเด็กจะปากแตกกันเยอะ ในการใช้ลิปกลอสนะคะ เราก็จะใช้สีด้านล่าง สีนี้นะคะ หรือสีนี้ แต่สำหรับหนูใช้สีนี้ดีกว่านะคะ ของ Red Earth นะคะ MX005 เบอร์ 5 นะคะ ค่ะ มาทาลิปกลอสเสร็จนะคะ ก็จะลงคิ้วนะคะ โดยการใช้สีดำในการทาคิ้วหรือสีน้ำตาล แต่ในเมื่อเราสีอ่อนเราก็จะลงที่สีน้ำตาลนะคะ โดยที่เป็น สีนี้นะคะ เพราะมันเข้มและเป็นสีน้ำตาลด้วย ค่ะ คิ้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์โดยเป็นของคาเมลอนนะคะ จะเป็น ตัวสีนี้นะคะ เป็นสีที่เอาไว้ไฮไลท์ เราสีที่เราจะไฮไลท์ก็จะมีที่หน้าผากใต้ตา แล้วก็คางจมูกนะคะ เราให้คางเราเรียวนะคะ หนูก็จะที่ใต้ตา ถ้าแปรงนี้ไม่ถนัดก็ใช้แปรงเล็กๆนะคะ ถ้าใต้ตาก็จะเป็นแปรงนี้นะคะ อันนี้ไม่มีเบอร์ ค่ะเสร็จแล้วก็จะเอาแป้งออกจากคิ้วนะคะ โดยการเขี่ยตรงข้ามกับไปมา แล้วค่อยปัดมา ให้มันเรียงนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็เสร็จสิ้นการแต่งหน้าเพียงแค่นี้ค่ะ ค่ะ ถ้ามีอะไรจะถามน้องขนมจีนนะคะ ก็ ติดต่อทาง Facebook ได้ที่ชื่อเฟซที่ bunnyhelpsme นะคะ หรือถ้าติดใจ ก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0899691985 เป็นคนที่จะรับนะคะ คือเลขานุการค่ะ สามารถขอสายน้องขนมจีนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ